มากันที่เรื่องนี้ดีกว่าเรื่องชีวิตที่จริงๆเมื่อวานตอนเช้ามืดอกสั่นขวัญแขวน
ค่ะ
อยู่ๆรางจ่ายกระแสไฟฟ้าของรถไฟฟ้าสายสีชมพู มันร่วงมันหลุดจากที่ยึดกับคาน
ค่ะ
ในเบื้องต้นนะ รางจ่ายกระแสไฟฟ้าเนี่ยที่มันร่วงจากขั้วที่ยึดอยู่กับด้านข้างของรางรถไฟฟ้าเนี่ย ระยะทางที่มันร่วงเนี่ย5 กิโล
ลากยาวเลย5 กิโล
ตั้งแต่ศูนย์ราชการจังหวัดนนทบุรีลากเรื่อยมาจนกระทั่ง
อืม
แถวแถวหน้ากรมชลประทานแถวหน้าตลาดชลประทานด้วยความเคารพ
ค่ะ
จากตรงนั้นถึงตรงนี้5 กิโล รางจ่ายกระแสไฟฟ้ามันร่วงมันหลุดจากขั้วที่ยึดอยู่กับด้านข้างของรางรถไฟฟ้า โอ้โห
น่าตกใจนะเห็นภาพ
แต่จุดที่หวาดเสียวที่สุดก็คือหน้าตลาด
ชลประทาน
กรมชลประทานเพราะ
ใช่ค่ะ
มัน
เกี่ยว
ห้อยมันท้องช้างถึงขนาดไปเกี่ยวเอาสายไฟจนกระทั่งเสาไฟแรงสูงทำท่าจะล้มไปหนึ่งต้น
อืม
ขณะเดียวกันส่วนท้องช้างของ รางจ่ายกระแสไฟฟ้ามันก็ไปฟาดเอากับรถปิกอัพรถเก๋งหลายคันทีเดียว
อืม
ดีนะ
ไม่ยังไม่เปิดให้บริการไงช่วงนั้นที่เกิดเหตุไม่มีใครเป็นอะไร
ดีนะ ดีนะ
อืม
ดีนะ บนรางขนาดนั้นค่อนข้างจะเช้ามืดมีแค่รถตรวจการ
ตี 4:45
รถตรวจความพร้อมรถตรวจความพร้อมก่อนที่จะเปิดวิ่งอย่างเป็นทางการ
ใช่ค่ะ ใช่ตอนนั้นตี 4:45
ติดค้างอยู่ข้างบนก็มีแค่รถตรวจความพร้อมก่อนที่จะเปิดให้บริการเท่านั้น
เจ้าหน้าที่ ใช่ค่ะ
ไม่ใช่ขบวนโดยสารจริงๆขณะเดียวกันข้างล่างไอ้รถที่ถูกท้องช้างของรางมันฟาดใส่
ยังไม่ได้เปิดให้บริการนะช่วงที่เกิด มันจอดอยู่ไง
ไม่มีคนอยู่ในรถเอ๊ะบางคันมีนะ
อืม
บางคันมี
อืม
โอเคแต่ดีไม่มีคนเจ็บไม่มีคนตาย ไปดูภาพสักนิดสิครับเรื่องนี้น่าสนใจ ไอ้เจ้ารางจ่ายกระแสไฟฟ้ามันสำคัญอย่างไร คำถามต่อไปก็คือและมันหลุดจากขั้วที่ยึดอยู่กับด้านข้างของรางรถไฟฟ้าได้อย่างไรเอาไปดูภาพที่หนึ่ง
เห็นห้อยๆไหม
ภาพที่หนึ่ง เห็นสายที่ห้อยๆใต้
เกือบถึงพื้นอ่ะอืม
รางรถไฟฟ้าสายสีชมพูไหมครับไอ้ที่ห้อยๆ
อืม
ห้อยเป็นท้องช้าง
อืม
ไอ้ที่ห้อยเป็นท้องช้างเนี่ยก็คือรางจ่ายไฟฟ้า
โหลงมา
หลุดจากคานรถไฟฟ้ามันห้อยเป็นท้องช้างไอ้ที่น่ากลัวก็คือหน้าตลาดชลประทานเพราะเป็นตำแหน่งที่
เกือบถึงพื้นอ่ะ จุดที่ลงมาต่ำ
มันห้อยเป็นท้องช้างเกือบจะถึงพื้น
ต่ำสุด
ฟาดรถรา
รถจอดอยู่พอดีไง
เกี่ยว เสาไฟวินาศสันตโล คราวนี้ ด้านบนของภาพบนจอ ก็คือคานรถไฟฟ้าเห็นใช่ไหมครับ
ที่เราทำป้ายบอกและมีข้อความบอกด้วยคานรถไฟฟ้า
ก็คือ รางรถไฟฟ้าโมโนเรล
ส่วนบนสุด ที่รถไฟฟ้าจะไปคล่อมอยู่ตัวรถจะไปคล่อมอยู่บนรางเนี้ย
อธิบายกันนิดหนึ่งรถไฟฟ้าสายสีชมพูสายสีเหลืองจะเป็นรถไฟฟ้าประเภทที่เขาเรียกกันว่าโมโนเรล
รางเดียว
หรือรางเดี่ยว
ค่ะ
วิธีการก่อสร้างเขาจะมี beam หรือคานคอนกรีตขึ้นมา
ใช่ตั้งขึ้นมาหนึ่งแท่งแล้วตัวรถก็จะไปคล่อม
หนึ่งแท่ง จะมีคานคอนกรีตหนึ่งแท่ง
ค่ะ
ตั้งขึ้นมา
ค่ะ
จากนั้นก็ รถไฟฟ้าก็จะคล่อม
วิ่งคล่อมตัวรางตัวเนี้ย
วิ่งคล่อมรางวิ่งคล่อมไอตัวคานที่เป็นแท่งขึ้นมา
หรือบีม ใช่ล้อมก็จะอยู่สองข้าง
และ สองข้าง ดังนั้นถ้าเราแหงนมองรถไฟฟ้าโมโนเรลสายนมเย็นสายเหลืองอ๋อยนะฮะ
สายชมพู
เราก็จะได้เห็นล้อของรถไฟฟ้าเนี่ยมันประกบอยู่ด้านนอกของตัวราง
ใช่สองข้างเพราะตัวรถไปเกาะอยู่ไงอยู่ข้างบน
เอาเป็นว่าใต้ท้องรถมันจะเป็นรูปตัวยู สองฝั่งของตัวยูก็คือล้อ
เป็นล้อ
มันจะคล่อมไปบนตัวรางซึ่งทำเป็นบีมทำเป็นคานทำเป็นแท่งขึ้นมา
ใช่ค่ะ แท่งเดียว
ตรงกลาง ของใต้ท้องรถเนี่ยนะครับมันก็จะมีล้อยางวิ่งบนคานคอนกรีต ขณะเดียวกันด้านข้างสองข้างมันก็จะมีล้อยาง ที่จะ ประกบแนบกับด้านข้างของตัวรางของตัวคานโอเคเข้าใจนะฮะเข้าใจนะฮะไปดูภาพที่สองครับ
ค่ะ
เห็นนะอย่างที่อธิบายเห็นไหม
นี่ไงเห็นไหม นี่ไง
คือใต้ท้องของรถจะเป็นรูปตัวยู
อืม
มันจะวิ่งคล่อมอยู่บนตัวระบบรางของรถไฟฟ้าโมโนเรลเห็นใช่ไหมฮะ
อืม ใช่ค่ะ
เห็นไหมฮะตรงกลางของใต้ท้องรถเนี่ยมันจะมีล้อหลักอยู่ล้อหนึ่งวิ่งบนคานคอนกรีตที่มันตั้งขึ้นมาเป็นแท่งแท่งหนึ่งขณะเดียวกัน ขาตัวยูทั้งสองฝั่งของรถเนี่ยนะครับด้านล่างนะมันก็จะมีล้อทั้งสองฝั่ง ไอ้ล้อเนี่ยมันจะประกบมันจะแนบกับด้านข้างของไอ้ตัวคานเห็นไหมฮะ เห็นนะฮะ ทีนี้ไอ้ตำแหน่งที่เราทำลูกศรชี้เนี่ยก็คือตำแหน่งที่ราง จ่ายไฟฟ้าที่ยึดอยู่กับคานรถไฟฟ้าแต่ขณะนี้มันร่วงลงมาแล้ว
จ่ายไฟ
ถูกไหม
เห็นแต่ตัวยึดเกาะอะ
เราเห็นแต่ตัวยึดใช่ไหมฮะ
ใช่
หัวลูกศรก็คือไอ้ตัวที่ต่อเข้าไปที่ยึดเข้าไปในตัวด้านข้างของคานและไอ้ตรงนี้มันจะทำหน้าที่ยึดเอาตัวรางจ่ายไฟแต่ขณะนี้รางจ่ายไฟ
ไม่มี
มันหลุดมันห้อย
เห็นแต่ตัวยึดเกาะอย่างเดียวรางมันลงมา
โอเค ภาพต่อไปครับ อ่ะโอเค โอเค ตรงนี้โฟกัสเข้าไปให้เห็น ล้อด้านข้างล้อด้านข้างมันจะมี2ล้อเรียกว่าไกด์ล้อคอยประคองตัวขบวนรถ
ค่ะ
และ safety wheel ก็ล้อที่ทำหน้าที่
safety ล้อ safety
ประคองไกด์ล้ออย่างนี้
ค่ะให้มันเกิดความปลอดภัย
safety ล้อประคองไกด์ล้อ เรียกไกด์ล้อนะ
จาก ภาษาไทยก็ภาษาหนึ่งสักภาษาหนึ่ง
guide wheel safety wheel ก็คือล้อที่ประคอง guide wheel จากนั้นตัว guide wheel มันก็จะทำหน้าที่ประคอง ล้อหลักที่อยู่ตรงกลางใต้ท้องรถที่วิ่งอยู่บนคานคอนกรีตตรงกลางเลยซึ่งเราจะไม่เห็น
ค่ะ ค่ะ อืม
เราจะเห็นเฉพาะ ล้อด้านข้างที่ประกบอยู่กับด้านข้างของคานถูกไหมฮะ
ใช่ค่ะ
และเห็นสายห้อยๆใช่ไหมฮะ
นั่นแหละคือรางจ่ายไฟ
สายห้อยๆสายห้อยๆนั่นแหละคือรางจ่ายไฟ
ที่ทำให้รถเคลื่อนได้
มันหลุดจากตัวยึดด้านข้างของคานเห็นใช่ไหมฮะ
ค่ะ ใช่ค่ะ
คำถามก็คือมันหลุดออกมาได้อย่างไร
ได้ยังไง
มันหลุดออกมาได้อย่างไรไอ้ล้อข้างมันก็อยู่ในบริเวณเดียวกันกับรางจ่ายไฟนี่แหละ ถูกไหมฮะ
ใช่ต้องมีอะไรทำให้มันเปลี่ยนแปลงอ่ะ
ไอ้รางจ่ายไฟมันทำหน้าที่จ่ายกระแสไฟฟ้าทั้งไปทั้งกลับ
ใช่รถจะเคลื่อนได้ก็ต้องเนี่ยแหละล้อที่ไปเกาะตรงนี้แล้วก็รับกับระบบจ่ายไฟ
ก็จ่ายไฟเนี่ยผ่านไอ้รางนำไฟฟ้าหรือราง ผมไม่แน่ใจว่ามันเป็นอลูมิเนียมหรือมันเป็นเหล็กนะผมไม่แน่ใจนะผมไม่แน่ใจ
เหล็ก เดี๋ยวถามผู้รู้เดี๋ยวถามผู้รู้
ไปเดี๋ยวจะถามผู้รู้
เดี๋ยวจะถามผู้รู้ให้ค่ะ
เข้าใจแล้วใช่ไหมครับว่า เครื่องยนต์กลไกของมันเป็นอย่างไร
สำหรับโมโนเรล
สายสีชมพูเข้าใจแล้วใช่ไหมครับ
สายนี้
เห็น จุดที่เกิดปัญหาแล้วใช่ไหมครับ
ค่ะ
มันเกิดปัญหาอะไร คำถามก็คือมันเกิดปัญหาได้อย่างไร
ค่ะ
เมื่อวานทางรัฐมนตรีว่าการคมนาคมคุณสุริยะและช่วยว่าการคมนาคมคุณสุรพงษ์
ค่ะ
ลงพื้นที่ แต่ทั้งสองรัฐมนตรีอธิบายสาเหตุที่รางจ่ายไฟมันร่วงมันหลุดจากขั้วแตกต่างกัน
ค่ะ